สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอื้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเอื้อจะมาสอนทำโทรศัพท์จากกล่องนะคะ จะเป็นกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้ก็ได้ เดี๋ยวเด็กๆไปดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้ เทปใส สีเทียน ไม้บรรทัด กรรไกร กระดาษ สีเมจิ และดินสอค่ะ
ขั้นแรกนะคะก็ให้เด็กๆนะคะนำกล่องนะคะมาวัดขนาดดู วัดขนาดนะคะ ลองดูซิว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ลองดู นี่นะคะลองดู ขั้นตอนนี้ถ้าเด็กๆไม่ถนัดอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะคุณครูกะไว้นะคะประมาณนี้ คุณครูก็จะใช้ไม้บรรทัดตีลงมา เสร็จแล้วนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันมันยาวไป ให้ยาวออกมาจาก ด้านข้างของกล่องนะคะประมาณครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเด็กๆวัดได้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้กระดาษที่เราจะใช้ห่อนะคะห่อกล่องแล้วก็ตัด แต่ขั้นตอนนี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่เลยลองใช้กรรไกรดูนะคะไม่ยากนะคะแต่ต้องระมัดระวังไม่ให้กรรไกรนะคะตัดนิ้วตัดเนื้อของเราได้นี่ครูได้มาแล้วนะคะนี่แล้วก็เอากล่องเรามาห่อให้เรียบร้อยห่อนะคะห่อให้เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงคุณครูห่อไม่ได้ ห่อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ห่อเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เสมอนะคะ นี้ ใช้เทปกาวที่เราเตรียมไว้นะคะถ้าไม่พอก็ตัดเพิ่มตัดไว้ก่อนได้หรือว่าเด็กๆจะทำไปตัดไปก็ได้ช่วยตัดก็ได้ค่ะ
แล้วเราก็จะมาเขียนคุณครูขอร่างก่อน ร่างนะคะหน้าจอโทรศัพท์ ถ้ามันไม่ตรงเด็กๆใช้ไม้บรรทัดช่วยได้นะคะใช้ไม้บรรทัดช่วยได้นี่คุณครูเขียนไม่ตรงใช้ไม้บรรทัดช่วยตีได้นะคะ นี่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา ตรงนี้ต้องเป็นปุ่มกดปุ่มที่1ปุ่มที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเสร็จแล้วเราใช้ปากกาสีเมจินะคะตัดเลยตัดเส้นปึ๊บ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเด็กๆใช้มือโดยไม่ใช้ปากกาเลยก็เก่งมากไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะมันเป็นโทรศัพท์ของเราเอง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เขียนเลขลงไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข0อยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า sharp นะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายดอกจัน แบบนี้เลย ถ้าให้สวยงามเด็กๆก็ใช้สีระบายลงไป หน้าจอของคุณครูจะเป็นสีเทานะคะ นี่เลย ตัวแป้นพิมพ์ของคุณครูจะเป็นสี ขอสีชมพู นี่ค่ะ ถ้าเด็กๆคิดอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมไม่มีปัญหาตกแต่งได้เลยค่ะ คุณครูขอเขียนเป็นรูปหัวใจ หัวใจนะคะ หัวใจ ให้ทั่วกล่องเลย ใจนะคะ หลากสีก็ได้ จะหัวใจหลายสีหรือหัวใจสีเดียวไม่ว่ากันนะคะ คุณครูชอบหัวใจหลากสี ตรงนี้ขอเป็นสีฟ้า คุณครูชอบหลากสีมากเลย เด็กๆชอบลายอะไรวาดลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ก็จะได้โทรศัพท์แบบนี้
เด็กๆค่ะ เด็กๆได้โทรศัพท์แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เด็กๆได้พัฒนาอะไร ได้พัฒนาจินตนาการนะคะ ได้รู้จักสังเกตสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เวลาจะเล่นไม่ยากเลย แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เป็นคุณครูนะคะ คุณครูก็จะกดเบอร์ โทรหาคนที่คุณครูอยากโทรค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ